สวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกกำลังใจ <laughs> Saranya Thaemphudsa นะคะ มืดหน่อยนะคะ คือว่าหนาวจนไฟดับเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยว เอา เดี๋ยวไปเปลี่ยน โชคดีนะคะที่มันดับ ที่มันเขาเรียกอะไรนะคะ หัวเทียนในบ้านนะคะ ที่มัน ที่ดับนะคะ เดี๋ยวสรัญญา ไปเปลี่ยนหาดูนะคะ นี่นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ นี่ มันเด้งออกนะคะ หัวเทียน แล้วก็ <laughs> แบบ มาตรฐาน <laughs> แบบสมัยก่อนนะคะ ดูซิว่าเบอร์อะไรอ่ะ อันนี้10มันมี2ชนิดนะคะ อีกชนิดหนึ่งหัวเทียนชนิดหนึ่งมัน ใหญ่หน่อย16มันอยู่ข้างนอก ถ้าอัน10มันอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่ามันแรงกว่ากันเนาะ เขาเรียก อะไรนะวัด โอ้ยโชคดีนะคะ เหลืออันเดียวพอดีเลย โอ้โห ต้องให้แฟนซื้อไว้อีกนะคะเนี่ย หมดแล้ว เหลืออันเดียว คอยดูจะ ติดหรือเปล่า อยู่ดีๆก็ ดับปึ๊บสรัญญาก็ตกใจเนาะ น่าจะอย่างนี้นะคะ น่าจะใช่นะคะ ทำไม่ เคยทำอยู่ไม่กี่ครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นทีไรแฟนก็ทำตลอด โอ้ ว่าตัวเองดับไฟ น่าจะได้นะคะแป๊บนึง โอ้ กำลังว่าจะ โอเคนะคะ ได้แล้ว เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ นี่เปลี่ยนนะคะ มันขาดนะคะ นี่มันเด้งออก ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ